นี่คือสรุปเรื่อง AI ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของเด็กๆ ไปเลยละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ของเล่นที่คุยโต้ตอบกับลูกๆของเราได้ มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีทั้งโอกาสที่แบบสุดยอดไปเลย แล้วก็มีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ด้วยเหมือนกัน ประเด็นแรกเลยนะครับ คือโอกาสที่ AI จะทำให้เด็กทุกคนเนี่ยได้รับการดูแลเหมือนเป็น VIP เลยคือยังไง ก็ลองนึกถึงติวเตอร์ AI ส่วนตัวสิครับ ที่จะปรับการสอนให้เข้ากับเด็กแต่ละคนเป๊ะๆ หรือของเล่นที่เล่านิทาน โดยมีลูกของเราเป็นตัวเอก เรื่องแบบนี้เมื่อก่อนมีแค่คนรวยเท่านั้นที่ทำได้ใช่ไหมครับ แต่ AI กำลังจะทำให้มันเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคน แต่ไอความที่มันเอาใจเก่งนี่แหละครับ คือกับดักที่น่ากังวลมากๆเลย เพราะเมื่อไหร่ที่ AI มันทำงานได้ดีเกินไปนะครับ มันจะเรียนรู้เลยว่าเด็กชอบอะไร แล้วก็จะป้อนแต่สิ่งนั้นซ้ำๆวนไป จนสร้างเป็นเหมือนห้องเสียงสะท้อน ที่ทำให้เด็กไม่ได้เจอความคิดที่แตกต่างเลย แถมเรื่องที่เป็น chatbot แบบ Yes-bot ที่เห็นด้วยกับเราไปซะทุกเรื่องเนี่ย ก็อาจจะทำให้เด็กขาดทักษะการต่อรองในชีวิตจริงไปเลย และทีเนี้ยเราจะทำยังไงดีล่ะคำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การไปควบคุมเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่อยู่ที่การกลับมาเน้นความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละ โรงเรียนก็ต้องหันมาสอนทักษะที่หุ่นยนต์มันทำแทนไม่ได้ อย่างการถกเถียง การยอมรับความเห็นต่าง ส่วนคนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ต้องรู้ว่าจังหวะไหนที่ควรจะปิด AI แล้วให้ลูกได้ออกไปเจอกับโลกจริง ๆ บ้าง สรุปง่ายๆก็คือ AI อาจจะทำให้เด็กทุกคนใช้ชีวิตได้เหมือนเจ้าชายก็จริง แต่เด็กที่โชคดีที่สุดก็คือเด็กที่ผู้ใหญ่รอบตัวรู้ว่าเมื่อไหร่ ที่ควรจะปิดเทคโนโลยีครับ